รู้เลยท่านไหน
ท่านนี้ไปพูด
ครับ
บอกเดี๋ยวจะให้รัฐบาล
ค่ะ
ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวจะให้รัฐบาลนะครับลดค่าไฟ จาก4 บาทกว่าตอนนี้อยู่ในใจเนี่ย3 บาท 50อยากให้ลดให้ได้เท่านี้โอ้ยเฮ้ คนดูเฮกันครับคุณผู้ชมฮะโรงไฟฟ้าหุ้นล่วงกราว นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปพูดบนเวทีปราศัยที่จังหวัดเชียงรายครับ5 มกราคมที่ผ่านมาบอกเดี๋ยวจะลดให้นะค่าไฟนะ3 บาทกว่านะจาก4 บาทกว่าจะลดให้เหลือ3 บาท 50นะแต่คงลดได้ที่3 บาท 70มากกว่าแหละนะครับเอาลองฟังท่อนนี้ดูหน่อย
ไฟฟ้า ปีนี้ จะต้องเอาลงคือเห็นเลข3มันนี่มัน4 บาทไปแล้ว ใจผมเนี่ย ค่าลงเหลือ3 บาท 50แต่ดูแล้วน่าจะได้ประมาณ3 บาท 70นี่ง่ายๆน่าจะได้อยู่กำลังคือเขาช่วยกันตุ๊บอยู่เพราะเวลานี้มัน ไฟฟ้าฝ่ายผลิต ก็เป็นองค์กร ผลิตไฟขาย ก็ เอาเปอร์เซ็นต์กับไฟละไว้นั้นส่วนหนึ่งไฟฟ้านครหลวงไฟฟ้าภูมิภาคก็ไว้ส่วนหนึ่งเอาเอกชนมาเอกชนก็ไว้ส่วนหนึ่งผลสุดท้ายเป็นอย่างเจ้าบ้านตายกันไป อันนั้นก็เลยบอกว่าต้องแก้